ตลาดร่วงยกแผงเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยออกมาพูดว่าจะมีการปรับขึ้นดอกนะครับไปจนถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในฝั่งของเงินบาทบ้านเรานะครับอ่อนค่าที่สุดนะครับในรอบ สิบหก ปีนะครับขึ้นไปแตะ สามสิบเจ็ดจุดสองสี่ บาทแล้วมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูนะครับ สวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นนะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับจะได้กำลังใจให้กับทีมงานของเราและตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับเพื่อนๆอยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับ Technical ทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างได้เลยครับ แล้วกิจกรรม BitGet X ลองทุนนะครับ Trading Tournament นะครับอันนี้เราจัดขึ้นนะก็เหมาะสำหรับเทรดเดอร์นะครับและเพื่อนๆที่ชอบเทรดอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงบางคนเนี่ยที่มีการบริหารพอร์ตเนาะแล้วก็มีการทำ Copy Trade อยู่นะครับก็สามารถเอา พี แอนด์ แอล เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาวัดผลในการแข่งขันกันได้นะครับซึ่งนี้จะสิ้นสุดนะในการแข่งวันที่สองตุลานะครับก็จะแจกด้วยกันสามรางวัลด้วยกันนะครับรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ แปดร้อย ดี ที เลยนะครับซึ่งนี้เพื่อนๆที่มีการ register ผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างนะครับก็จะสามารถเข้ามาวัดตัว พี แอนด์ แอล กันได้เนาะแล้วก็ สามสิบ คนแรกเนี่ยที่มีการเทรดในตลาดฟิวเจอร์อย่างน้อยสามวันนะครับก็จะได้รับตัว reward นะครับสิบ ยู เอส ดี ที ไปเลยนะฮะคราวนี้ปริมาณการเทรดขั้นต่ำสะสมนะที่ สองหมื่น ยู เอส ดี ที เนาะก็จะมีเกณฑ์นะในการที่จะเข้ามาวัดผลกันได้นะครับตรงนี้ต้องครบ สองหมื่น ก่อนนะครับแล้วก็จะมีการประกาศนะตัวผลรางวัลนะครับหลังจากที่จบนะครับตัวทัวร์นาเมนต์เนี่ยวันที่สองนะครับเจ็ดวันนะครับก็จะมีการประกาศในตัวหน้าเพจแล้วก็ในตัวเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะครับในลิงก์ด้านล่างนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตลาดนิดนึง ว่าตอนนี้เนาะในฝั่งของ Bitcoin นะครับ drop ลงมาแถวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ละนะครับเมื่อวานเนี่ยทางฝั่งของโจโรนพาเวลเนี่ยก็ได้มาพูดนะครับถึงนโยบายในการปรับขึ้นดอกต่างๆนะครับที่จะไปแตะ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้ตลาดเนี่ย crash ลงมานะครับเมื่อวานเนี่ยทรง Bitcoin เนี่ยเหมือนจะดีเนาะขึ้นไปแถวประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นิดๆนะครับแล้วก็โดนตบลงมานะครับตอนนี้ถ้าดูนะมันมีเหมือนมีสัญญาณ divergence ให้เราเห็นนะครับในการที่จะกลับตัวได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันเพราะว่าราคาเนี่ยทำ new low ใช่ไหมแต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ไม่ทำ new low นะครับด้านล่าง นะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของดาวโจนส์ ดาวโจนส์นะครับเมื่อวาน drop ลงมาประมาณห้าร้อยกว่าจุดเลยนะครับเป็นแท่งแดงๆนะครับเกิดขึ้นเลย NASDAQ นะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ในฝั่งทองคำเนี่ยก็โดนกดลงไปเหมือนกันนะครับแต่มี ดี เอ็กซ์ วาย เนาะที่ยังดีดขึ้นไป ถ้าดูนะ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยทำ new high อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ไปแตะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเลยนะฮะในภาพมันเนี่ยก็ยัง strong อยู่นะครับซึ่งส่งผลให้กับเงินบาทของเรานะเงินบาทตอนนี้อ่อนค่าลงต่อนะครับไปแตะรู้สึกว่าจะประมาณสามสิบเจ็ดกว่าแล้วเนาะเดี๋ยวอัปเดตตัวดัชนีอัปเดตนิดนึงนะครับตอนนี้ไปแตะที่ สามสิบเจ็ดจุดสามสอง แล้วนะครับก็ดีดกลับขึ้นมา ทำ new high อีกรอบหนึ่งแล้วนะก็เป็นแท่งใหญ่ๆเลยนะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเอาอยู่ไหมนะแล้วก็ในฝั่งของตลาด อื่นๆนะในฝั่งคริปโตเนี่ยก็ drop กันหมดอย่างเช่น อี ที เอช นะครับ อี ที เอช เมื่อวานก็ drop ลงมาอีกนะมาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ละแล้วก็เจาะที่จะทำตัว low ระดับประมาณ หนึ่งพัน นะต้องรอดูกันว่าแถวนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ทำ new low ต่อแล้วนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวบ้านเรานิดนึงนะฮะข่าวแรกเลยนะครับก็คือทางฝั่งของบิ๊กป้อมนะเขามีการสั่งธนาคารประเทศไทยนะครับที่จะ บอกว่า เฮ้ยยูต้องคุมเงินบาทนะครับไม่ให้เกินสามสิบห้าบาทต่อดอลลาร์ให้ได้นะครับแล้วก็กลัวที่จะซ้ำรอยในฝั่งของต้มยำกุ้งนะนะครับอันนี้ก็ผมจากความคิดเห็นนะก็คิดว่าเฮ้ยเงินบาทมันไม่ได้คุมกันง่ายๆนะครับไม่ได้แบบเฮ้ยอยู่ดีจะมาสั่งแล้วมันจะคุมได้เลยนะครับซึ่งเนี้ยทางฝั่งของบิ๊กป้อมเขาก็กังวลนะครับก็ต้องรอดู feedback ของทางฝั่งของธนาคารประเทศไทยนะว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับซึ่งอาจจะต้องปรับขึ้นดอกนะครับให้เร็วกว่านี้ให้เยอะกว่านี้นะครับเพื่อที่จะเหมือนชะลอนะ ตัวเงินบาทที่มันจะอ่อนขึ้นมาอีกนะครับคราวนี้ในฝั่งของ การประกาศวันเลือกตั้งนะตอนนี้ก็มีการประกาศขึ้นมาละก็จะเป็นวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับสองห้าหกหกในตัวปีหน้านะครับอันนี้ก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนิดนึงเนาะเผื่อใครเนี่ยมีการติดตามข่าวสารในเรื่องนี้อยู่นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของปูตินนิดนึงนะครับข่าวปูตินเนี่ยตอนนี้มีการประกาศนะว่าเขาเนี่ย จะทำการส่งทหารเข้าไปเพิ่มนะครับในยูเครนเพื่อทำสงครามนะครับเมื่อวานนี้นะครับซึ่งตอนนี้ตัวเลขนะที่เขาวางวางแผนไว้นะประมาณทหารในจำนวนสองล้านหน่วยนะครับเพื่อที่จะป้องกันทางฝั่งรัสเซียด้วยนะครับในดินแดนของเขาแล้วก็ทำการส่งไปสู้รบนะครับในยูเครนเพิ่มเติมด้วยนะครับที่เขาวางแผนไว้ก็ต้องรอดูกันเนาะเพราะว่าสงครามก็ยืดเยื้อนะแล้วก็ตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็พุ่งกระจุยเลยนะครับรวมถึงเฟดเนี่ยก็พยายามที่จะประคองนะครับในตัว inflation หรือตัวเงินเฟ้ออยู่นะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Federal Reserve นิดนึงนะว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีการพูดอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะทำการปรับขึ้นดอกนะครับไปจนถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาได้ ทำการปรับขึ้นดอกครั้งนี้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มองว่าตัว recession เนี่ยมันอาจจะเกิดได้นะแต่เขาจะพยายามให้มากที่สุดนะครับซึ่งครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ยากมากๆนะครับแล้วก็เป็นครั้งที่หินมากๆนะครับซึ่งอาจจะมีการปรับขึ้นดอกระยะยาวนะครับซึ่งทำให้เนี่ยตลาดเนี่ย crash มาหมดเลยนะครับเมื่อกี้ที่เปิดอัปเดตตัว price เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเมื่อคืนนะที่เขามาพูดนะครับตอนช่วงวันตีหนึ่งนะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ย ถล่มลงมาเลยนะถ้าดูในภาพห้านาทีหรือว่าภาพเล็กๆนะสิบห้านาทีนะครับเนี่ยถล่มลงมาเลยปืดลงมาเลยในฝั่งของอ่าบิตคอยน์เนี่ยก็ถล่มมาเหมือนกันนะไหลลงมาเหมือนกันไหลต่อลงมาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตกันในฝั่งของ Binance นะตอนนี้มีการ เข้าไปเต็มตัวแล้วนะที่จะทำธุรกิจนะครับในฝั่ง Cryptocurrency หรือหรือว่าในฝั่ง Crypto Service นะครับในดูไบนะครับก็เข้าไปเต็มตัวแล้วนะครับอันนี้ก็มาประกาศให้เพื่อนดูน่าจะเป็นข่าวดีหนึ่งอันนะแต่ในฝั่งดูไบเนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่มีการเปิดในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็เปิดในฝั่งของ Financial Business ต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะในฝั่ง Bitcoin Ethereum นะครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องการวิเคราะห์กันบ้างว่าหลังจากเฟดเนี่ยมีการประกาศขึ้นดอก ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้เป็นไงกันบ้างเนาะทางฝั่ง Cointelegraph เนี่ยเขาบอกว่าเทรดเดอร์หลายคนนะก็มีการวิเคราะห์นะครับหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยมีการ drop ลงมาเนาะแล้วก็มาเจาะที่ทำ new low ต่ออีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ในภาพที่ค่อนข้างเล็กนะครับก็ส่งผลให้นะครับหลายๆอย่างเนาะการวิเคราะห์เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนไปหลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยน่าจะเป็นลักษณะของ bottom ละนะครับแล้วก็น่าจะมีการยก ตัวราคาขึ้นต่อได้นะครับแต่เนี้ยก็มองว่าน่าจะมีลักษณะของการเบรกนะ ที่เขามองไว้นะเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะของ head and head and shoulder นะครับก็คือมี shoulder สองข้างเนาะเป็นไหล่สองข้างแล้วก็มีหัวอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าการเบรกที่มัน drop ทะลุลงตรงนี้ลงมาเนี่ยอาจจะไปเจอแถวประมาณหมื่น กลางๆได้นะครับ หมื่นสี่พัน หรือว่า หมื่นสามพัน ได้อันนี้ก็มา sharing กันนะครับเช้านี้ในฝั่ง Cointelegraph ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับ ล่าสุดข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของเฟดนะเมื่อคืนที่มีการประกาศที่จะขึ้นดอกรอบนี้นะครับที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้เนี่ยตลาด drop ลงมา crash ลงมาเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะแต่เขาเนี่ยมีการพูดถึงตัวนโยบายหลังจากนี้นะครับที่จะมีการปรับขึ้นดอกไปที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อที่จะเบรกตัวเงินเฟ้อนะครับตัว target ของเขาเนี่ยเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop ลงมาเนาะซึ่งค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับแล้วเขาบอก recession เนี่ยในรอบนี้ประคองค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มีนโยบายที่จะปรับขึ้นดอกไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เลยทำให้เนี่ยในฝั่งของตลาดคริปโตนะในฝั่งของดาวโจนส์นะครับเมื่อวานลบมาห้าร้อยจุดเลยนะคริปโตก็หลุด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ลงมาละก็ต้องรอดูกันนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ